ไม่ได้ ยังไงก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้ฉัน ไป ไปหาแม่เธอ แล้วให้แม่เธอเอาเงินมาชดใช้ให้ฉัน
พี่เมย์ หนูเข้าใจนะว่ารถคันนี้มันมีคุณค่าทางจิตใจต่อพี่มาก แต่การให้อภัยมันมีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใดไม่ใช่หรอ
พอเถอะ เธอนั่งเงียบๆไปเถอะ
เมื่อกี้หนูไม่ทันระวัง เอากระเป๋าไปขูดรถพี่เขา เราจะทำยังไงดีคะแม่ ต้องชดใช้ค่าเสียหายเยอะมากใช่ไหมคะ
เฮ้ย ลูกค้ามาว่ะ
น้อง แท็กซี่ไหม
อ่า ไปไซต์งานก่อสร้างแถวต้นเปาสันกำแพงเท่าไหร่คะ
ต้นเปาสันกำแพงเหรอ ระยะทางมันไกลหน่อยพี่ขอห้าร้อยแล้วกัน
ฮะ ห้าร้อยบาทเลยเหรอพี่
ห้าร้อยไปไหม
เฮ้ย หลงไปดูน้องเขาหน่อยสิ เฮ้ย
เมื่อกี้ถ้าน้องจ่ายให้พี่ห้าร้อยก็ถึงแล้ว ตอนนี้ต่อให้น้องจ่ายให้เจ้าของรถห้าพัน เขาจะปล่อยให้น้องไปหรือเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs>
น้องรู้ไหมค่าซ่อมรถเนี่ยมันแพงนะ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
พี่คะ หนูขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
นี่เธอเป็นคนทำรถฉันเหรอ
น้อง เวลาเดินก็ระวังด้วยสิ
ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ
ขอโทษแค่นี้นะ ไม่ได้ ยังไงเธอก็ต้องชดใช้ให้ฉัน
พี่คะ หนูมีเงินอยู่แค่นี้ค่ะ ตอนนี้พ่อหนูไม่สบาย นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล แม่หนูทำงานที่ไซต์งานก่อสร้าง ที่หนูเข้ามาในเมือง เพราะจะมาทำงานช่วยแม่ เพื่อหาเงินมารักษาพ่อค่ะ พี่เอาเบอร์ติดต่อไว้ให้หนูนะคะ เดี๋ยวหนูเจอแม่แล้ว หนูจะรีบเอาเงินมาชดใช้ให้พี่เลยค่ะ
พี่เมย์ ดูน้องเขาแล้วน่าสงสารมากเลยนะ หนูว่าพี่ปล่อยเขาไปเถอะ
คนสวย ค่าแท็กซี่ห้าร้อยน้องเขายังไม่มีจ่ายเลย จะให้น้องเขาชดใช้ค่าเสียหาย ฝันไปหรือเปล่า
ไม่ได้ ยังไงก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้ฉัน ไป ไปหาแม่เธอ แล้วให้แม่เธอเอาเงินมาชดใช้ให้ฉัน
พี่เมย์ หนูไม่คิดเลยนะว่าพี่จะเป็นคนแบบนี้
พาเมล่า เรื่องนี้เธออย่ายุ่งเลย เงียบไว้จะดีกว่า ไปขึ้นรถกันเถอะ
หนูไม่ไปกับพี่แล้ว ถ้าพี่จะไป พี่ไปคนเดียวเถอะ แค่รถเก่าๆคันเดียว พี่จะไปเรียกร้องอะไรนักหนา
พาเมล่า ถึงรถคันนี้จะเก่าไปหน่อย แต่เธอรู้ไหมว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจกับฉันมากเลยนะ เธอไม่รู้หรอกว่ารถคันนี้พ่อของฉันซื้อให้ฉันเป็นของขวัญวันเกิดตอนฉันอายุสิบแปด แล้วตอนนี้พ่อของฉันก็จากไปแล้ว รถคันนี้คือสิ่งเดียวที่พ่อของฉันทิ้งไว้ให้ฉันเลยนะ แล้วแบบนี้เธอจะไม่ให้ฉันห่วงได้ยังไงล่ะ ไปรีบขึ้นรถกันเถอะ ไป เธอก็รีบขึ้นรถด้วย เอากระเป๋ามาให้ฉันด้วย
พี่เมย์ หนูเข้าใจนะว่ารถคันนี้มันมีคุณค่าทางจิตใจต่อพี่มาก แต่การให้อภัยมันมีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใดไม่ใช่หรอ
พอเถอะ เธอนั่งเงียบๆไปเถอะ
พี่เมย์เปลี่ยนไปแล้ว ไม่เหมือนพี่เมย์คนเดิมที่หนูรู้จักเลย
ไป เราไปเรียกค่าเสียหายกัน
แม่ แม่ แม่คะ เมื่อกี้หนูไม่ทันระวัง เอากระเป๋าไปขูดรถพี่เขา เราจะทำยังไงดีคะแม่ ต้องชดใช้ค่าเสียหายเยอะมากใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรนะลูก มีแม่อยู่ทั้งคน เดี๋ยวแม่ทำงานชดใช้เขาเอง เชื่อแม่เถอะ ลูกกลับไปเรียนให้จบ แม่น่ะทำงานหาเงินคนเดียวได้ไม่ต้องมาช่วยแม่หรอก
แม่เอาเงินไปชดใช้ค่าเสียหาย แล้วค่ารักษาพยาบาลของพ่อล่ะคะ เราจะทำยังไงกันดี
ป้าคะ ป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ป้าไม่ต้องชดใช้อะไรให้หนูทั้งสิ้น รถหนูมีประกันค่ะ ผู้หญิงตัวคนเดียวมีเงินติดตัวแค่ไม่กี่บาท เดินทางมาช่วยแม่ทำงานหาเงินไปรักษาพ่อ ป้าว่าหนูควรมาส่งน้องเขาสักหน่อยไหมคะ
ขอบคุณมากค่ะ พี่สาวคนสวย
ขอบคุณมากนะจ้าหนู หนูช่างน้ำใจงามจริงๆเลย
ป้าคะ ป้าไม่ต้องขอบคุณหนูหรอกค่ะ หนูแค่ทำในสิ่งที่เพื่อนมนุษย์ควรทำแค่นั้นเอง น้องคะ กระเป๋าค่ะ
พี่เมย์พี่นี่สุดยอดจริงๆเลยนะ นี่สิพี่เมย์คนเดิมที่หนูรู้จัก
ไปเรากลับกันเถอะ
ค่ะ
แม่คะ พ่อให้หนูเอาเสื้อกันหนาวมาให้แม่ด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวแล้ว
น้องคะ น้องเป็นคนดีและกตัญญูมาก คนที่กตัญญูต่อพ่อแม่เจริญทุกคน ในนี้มีเงินอยู่ สองพัน บาท น้องเอาไปซื้อยาให้พ่อนะ แล้วกลับไปตั้งใจเรียนให้จบ เพราะการศึกษาเท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเราได้ ขอให้น้องโชคดีนะ